ครับมาดูอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ที่ ใช้น้ำจาก เรียกว่าอะไรจากกระบวนการหมักของโรงเหล้านะครับ นี่ครับเขาจะเอามาเทใส่เป็นร่องเลยนะครับ เอารถไถดันเป็นร่องเป็นร่องนะครับ นี่ครับ รถไถดันเป็นร่องแล้วก็ น้ำก็ มาเป็นเหมือน รถดูดซ่วมนะครับ เป็นน้ำจากโรงเหล้านะครับ แล้วเขาก็เอามาปล่อยทิ้ง ตามร่องสวนยางนะครับ นี่ครับ นี่ครับรถก็มาจอดตรงนี้แล้วก็ปล่อยน้ำ ตามท่อให้ไหลไปนะครับ ส่วนผสมหลักๆที่ผมรู้ก็คือ กากน้ำตาลนะครับ แล้วก็ยูเรียครับ แล้วก็ นอกนั้นผมไม่รู้นะครับ มาดูน้ำนี่ กากน้ำตาลเลยนะครับ เป็นสีของกากน้ำตาล ครับ กลิ่นก็จะ แรงหน่อยครับ แรง เกิดจากกระบวนการหมักนะครับ หลายเจ้าบอกว่าไหล ยางไหลดีนะครับ ยางไหลดีแล้วก็ เปลือกนิ่มนะครับ แต่ว่าระยะยาวผมไม่ทราบนะครับ อีกอย่างยางป่านนี้ไม่เคยโดนปุ๋ย นี่ครับก็เอารถไถมาดัน รากยางขาดนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำกระบวนการเหล้า ปล่อยลงไปนะครับ นี่ครับ น้ำดำข้างบนดำนะครับ แต่ว่า พอ แหวกดูจะเป็น ก็คือน้ำหมักดีๆนี่เองนะครับ จากกระบวนการของกากน้ำตาลหมักนะครับ มียูเรียเยอะนะครับ หลักๆนี่ก็ยูเรียเยอะอยู่นะครับ เขาแจกฟรีนะครับ จากโรงเหล้า ให้ลงชื่อลงทะเบียน เอานะครับเขาก็จะไปเทให้ฟรีๆครับ ยางป่านี้ ไม่เคยโดนปุ๋ยนะครับ โดนแต่ยาเร่งอย่างเดียวครับ ปีนี้เจ้าของก็เลย จัดซะนะครับ เอารถไถมาดันรากเลยขาดเลยนะครับ แล้วก็ เอาน้ำนี่แหละมาปล่อยใส่ ก็ แต่ว่าที่มัน ถ้าใส่เยอะๆตาม ร่องนี้ถ้าโดนหญ้านี่หญ้าตายเลยนะครับ หญ้าเล็กหญ้าน้อยนี่ตายเลย แต่ว่าต้นพวกนี้ มันใหญ่หน่อยคงจะไม่เป็นไร แต่ก็ต้องดูระยะยาว นะครับ โอเค ก็ ของฟรีครับ ของฟรี ถือว่าได้ปุ๋ยใช้แล้วกันครับ แต่ก็ดูระยะยาว โอเคครับ สวัสดีครับ